นี่เป็น ซี เอ็กซ์ สาม นะคะ ราคาเหลือเพียงแค่ สี่แสนกว่าบาทเท่านั้น สี่แสนกว่าบาทเท่านั้น สี่ห้าแสนใช่ไหม
ใช่ครับผม
นะคะ สี่ห้าแสนใช่ไหม
ใช่หรือเปล่าครับ
อ่าใช่หรือเปล่าใช่ไม่ใช่ไม่รู้ รู้แค่ว่าใครดูไลฟ์สดนี้เอาไปเลย เอาไปเลยนะคะ มีทุกสีอย่างที่บอกมีทุกสีไม่ว่าจะเป็นน้ำเงินดำขาวแดงเทาแลมโบก็มีออกรถเพียงแค่สิบบาทเท่านั้นนะคะ สวยๆเลยอ่ะสีดำใครไม่จุใจสีน้ำเงินนี่เลยเอาสีดำไปขับนะคะ สเกิร์ตแต่งให้รอบคันล้อแม็กแต่งหนักจัดเต็มแบบนี้ไม่มีคิดเพิ่มนะคะ สวยๆเอาไปขับไปขี่กันและที่สำคัญออกรถเพียงแค่สิบบาทและที่สำคัญออกรถเพียงแค่สิบบาทเท่านั้นนะสิบบาทจบๆนะคะใครไม่จบมาจบกับหนูนาได้เลยเออใครไม่จบมาจบกับหนูนาได้เลยนะสิบบาทจบๆนะคะนะสิบบาทจบๆสวยไหมสวยไหมถ้าสวยกดขอจอขอใจเป็นกำลังใจให้หนูนาด้วยนะกดขอจอขอใจเป็นกำลังใจให้หนูนาด้วยนะปกตินี่ไม่เคยมานะช่วงดึกๆแบบนี้อุ้ยไม่ดึกเนาะประมาณสี่ห้าโมงเราไม่ค่อยมาเนาะพี่บาสเนาะเพราะว่าคนจะไม่ค่อยดูนะคะเพราะว่าคนจะไม่ค่อยดูเพราะว่าลูกค้าก็จะแบบกลับบ้านกันนะคะแต่วันนี้บอกได้เลยว่าโคตรสุดโคตรสวยและรถเข้าใหม่เยอะมากนะคะก็อยากพาลูกค้ามาชมก่อนใครๆเนาะใครดีใครได้ใครมาชมก่อนได้เลือกก่อนใครมาชมหลังได้เลือก
ใช่ครับผม เลือกก่อนเหมือนกัน
เลือกก่อนยังไงล่ะนะคะ เอ็ม จี มีไหมมี เอ็ม จี มีทั้ง เอ็ม จี สาม เอ็ม จี ห้า เอ็ม จี จี เอส เอ็ม จี แซด เอส เอ็ม จี เอช เอส พี่อยากได้ เอ็ม จี ไหนนะคะ แอดบ้านเขียวเข้ามานะคะมีทุก เอ็ม จี ค่ะตั้งแต่ไซส์เล็กจนถึงนู่นนะคะไซส์ใหญ่นะคะเล็กหรือใหญ่ชอบแบบไหนนะคะแอดเข้ามานะคะเดี๋ยวแจ้งหนูนะได้เลยเดี๋ยวส่งรูปส่งรายละเอียดให้ชม เอ็ม จี สาม เริ่มต้นเพียงแค่ สองแสน ผ่อนเพียงแค่ สี่ห้าพัน ตลอดสัญญาไม่มีเป็นขั้นบันไดไม่มีดอกเบี้ยบอลลูนนะคะ สี่พัน กว่าบาทบอกได้เลยว่าผ่อนเท่ามอไซค์เลยนะผ่อนเท่ามอไซค์เลยนะคะอีกคนนึงไลฟ์สดอีกคนนึงหาวนอนแล้วเนี่ยอะ
ง่วงวันนี้รับลูกค้าเยอะ
ฮะ โอ้โหรับลูกค้าเยอะนะร้านอยู่ที่ไหนร้านอยู่ขอนแก่นค่ะนะคะร้านอยู่ขอนแก่นนะคะอยู่ใจกลางเมืองขอนแก่นเลยนะคะสำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมาก็สามารถแวะเข้ามาชมรถได้ก่อนนะคะผมอยู่ราชบุรีออกได้ป้าได้พี่อุนจิ
เฮ้ย ชื่อน่ารักอ่ะ
พี่อุนจิขานะออกได้ไม่ว่าพี่จะอยู่ที่ไหนถ้าไม่สะดวกมาหนูนะส่งเจ้าหน้าที่ไปเซ็นให้ได้เลยนะคะหรือสำหรับใครนะที่ไม่สะดวกมารับรถก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวส่งถึงที่เซ็นถึงที่ส่งถึงที่ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายที่นี่ที่เดียวสามเหลี่ยมออโต้นะคะเซ็นถึงที่ส่งถึงที่ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายที่นี่ที่เดียวสามเหลี่ยมออโต้ add เข้ามา at ห้าสามตัวและก็ บี หนึ่งตัวนะคะ at ห้าห้าห้า บี รถของเรานะคะหกร้อยกว่าคันตรงนี้นะคะรับประกันไม่มีชนหนักจมน้ำ ย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กลับไมล์ก่อไมล์รับประกันทุกคันสำหรับใครที่แบบเฮ้ยจะซื้อรถมือสองสักหนึ่งคันลูกค้าก็จะกลัวเนาะตามข่าวตามข่าวรถมีชนมาหรือเปล่าตอนแรกเรานึกว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นนะ
อืม เออ
นะคะ
ก็ไม่มีอะไรครับคือคนตีกันอ่า
อ่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรเออมาต่อต่อต่อนะคะตอนนี้นะคะของเรามีโปรโมชั่นอะไรคะพี่บาส
ต่อต่อต่อ โปรโมชั่นแบงค์สิบแลกไปเลยหนึ่งแสนครับ คนแชร์ไปหนึ่งหมื่นนะครับผม
อ่าคนซื้อไปเลยนะคะหนึ่งแสนส่วนคนแชร์ไปเลยหนึ่งหมื่นมีใครมีไหมเอ่ยนะถ้ามีพิมพ์มีให้หนูนาด้วยเนาะนะคะตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะแบงค์สิบนะคะแบงค์สิบหนึ่งใบมีมูลค่าหนึ่งแสนบาทสามารถเอามาแลกไปส่วนลดในการออกรถได้เลยนะคะ
อ่า
ไม่จำกัดปีนะคะไม่จำกัดรุ่นไม่จำกัดพศ
อ่า
ขอแค่เป็นธนบัตรนะคะแล้วก็มีเลขสิบนะคะส่องแดดเห็นเงานะคะเอามาแลกเป็นส่วนลดในการออกรถได้เลย หนึ่งแสนบาทแลกได้ทุกคันแลกได้ทุกแบบแลกได้ทุกยี่ห้อไม่ว่าจะสีไหนปีไหนรุ่นอะไรนะคะปีอะไรก็สามารถเอาแบงค์สิบมาแลกได้เลยสำหรับใครนะคะที่ดูไลฟ์สดอยู่นะตอนนี้เนาะไม่ได้ซื้อก็ไม่เป็นไรนะคะแชร์ออกไปบอกต่อให้หนูนานิดนึงสำหรับคนแชร์เอาไปเลยหนึ่ง
หมื่น
หนึ่ง
หมื่น
เออ
หมื่น
พอแล้วนะคะสำหรับคนเชื่อไปเลยหนึ่ง
เร็ว แสน
คนซื้อไปเลยหนึ่ง
แสน
คนแชร์ไปเลยหนึ่ง
หมื่น
โอ้โห นะคะ
เอารถเป็นไรอ่ะ ทำไมไม่ใช้น้ำมันไดเกียวอ่ะ
รถเสีย เครื่องฟรีสตาร์ทติดง่ายนะ
นี่นะครับผม อันนี้คือไม่ใช้น้ำมันไดเกียวนะ รถเลยเป็นแบบนี้ อ่ารถให้คนใจ
ต่อไป นะคะต่อไปต่อไปมีใครอยากดูรถรุ่นไหนไหมเอ่ยนะพิมพ์กันเข้ามาได้เลยนะมีใครอยากดูรถรุ่นไหนไหมเอ่ยนะคะพิมพ์กันเข้ามาดูพิมพ์เข้ามาพิมพ์กันเข้ามาเลยได้เลยนะนะคะ
ครับ
อ่ะครับอะไร
ไปต่อครับ
ครับอะไรอ่ะไปต่อเนาะไปต่อนะคะออกรถเพียงแค่สิบบาททุกคันนะคะสิบบาททุกคันมาด้าทรงมาด้าสองมาด้าสาม ซี เอ็กซ์ สาม ตลอดสัญญาสิบแลกแสนมีตลอดไหมครับสิบแลกแสนไม่ได้มีตลอดนะคะลูกค้าไม่ได้มีตลอดนะช้าหมดอดนะนะคะช้าหมดอดนะเพราะว่าเราก็ได้มาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วเนาะแบงค์สิบ
ใช่ครับผม
ใช่ไหมคะเราได้มาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะรอเฮียกลับมาปิดโปรก็ปิดเลย
จบ
นะคะจบนะคะแบงค์สิบเราก็ได้มาเยอะแล้วแคปเตี้ยรีโวปียี่สิบถึงยี่สิบสี่มีไหมแค่เธอโอ้โหแค่เธอ
ชื่อเหรอ
มีนะคะมีลูกค้าชื่อชื่อ TikTok ว่าแค่เธอ
อืมเห็นรอไม่ได้เลยนะหนูนา
แค่เธอนะคะ
เดี๋ยวจะฟ้องพระ
ว้าย นะคะแคปเตี้ยรีโวปียี่สิบถึงยี่สิบสี่มีไหมมีค่ะพี่มีนะคะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาชมแล้วนะคะก็อยากดูรูปรถเพิ่มเติมนะคะหรืออยากดูรายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมก็ แอดบ้านเขียวมาได้เลยแอดห้าสามตัวแล้วก็ บี หนึ่งตัวห้าสามตัวแล้วก็ บี หนึ่งตัวสำหรับใครที่เข้ามาชมแล้วนะคะ กดเคาะจอเคาะใจนะคะเป็นกำลังใจให้หนูนาด้วยนะกดเคาะจอเคาะใจเป็นกำลังใจให้หนูนาด้วยนะคะวิธีการกดเคาะจอเคาะใจนะใช้นิ้วชี้อ่าลูกค้ามีนิ้วชี้ไหมเอ่ยเอ
อืม มี
อ ถ้ามีนะคะใช้นิ้วชี้เคาะเข้าไปที่หน้าจอโทรศัพท์ของท่านนะเคาะเข้าไปที่หน้าจอโทรศัพท์ของท่านนะคะ ก็จะขึ้นรูปหัวใจนะคะหลาย ๆ ดวงขึ้นมานะคะ ขอแค่นี้นะคะ นี่ก็คือวิธีการกดเคาะจอเคาะใจนะคะนี่ก็คือการกดเคาะจอเคาะใจขอบคุณลูกค้ามากๆ
ค่ะถ้าเป็นสีประตูสีดำมีนะ แคปสีดำมีเช่นกันนะคะ อย่างที่บอกมีทุกสีมีทุกแบบนะคะ อยากได้สีไหนอยากได้แบบไหน สามารถระบุเลือกได้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถระบุเลือกได้เลย เพราะว่าตอนนี้ร้านเรานะรถมีมากกว่า ห้าร้อย คันเลยนะคะ ลูกค้าหนึ่งรุ่นตอนนี้เราสต็อกมากกว่า ยี่สิบ คันเลย สะดวกแบบไหนนะคะ หรือว่าถ้าสะดวกเข้ามาที่ร้านสามารถแจ้งนัดหมายน้องแพมดูแลได้เลยนะคะ ลูกค้าอ่าหรือถ้าเป็นคันนี้นะคะ ลูกค้า ไปออกใหม่ป้ายแดงนะ ลูกค้า หกแสน ได้เป็นกระบะแคบยกสูง หรืออาจจะได้เป็นตัวเตี้ยนะคะ แต่ถ้ามาหาเรานะวันนี้นะคะ ลูกค้า หกแสน หกแสน ลูกค้าได้เป็น Revo Rocco แบบนี้ไปขับเลยนะคะ ตัวนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ นะคะ เลขไมล์อยู่ที่แสนนิดๆเท่านั้นเอง ราคาเหลือแค่ หกแสน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ราคาเหลือแค่ หกแสน กว่าบาทเท่านั้น ออโต้มีราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่คะ ถ้าออโต้อยากดูรุ่นไหนเอ่ย อยากดูรุ่นไหนเอ่ย X Series สี่ประตูยกสูงมีไหมมีค่ะ พี่ยืนยง มีค่ะ มีสีเทาลัมโบเดี๋ยวเพิ่งเดินผ่านมาเมื่อกี้เอง เดี๋ยวแพมพากลับไปดูนะคะ ขอบคุณสำหรับกุหลาบด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับกุหลาบด้วย ถ้าเป็น V-Cross นะคะ ตอนนี้ V-Cross ก็มีสต็อกหลายสีแล้วเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีน้ำเงิน สีเทา สีดำ มีทุกสีเลย V-Cross วันนี้ออกรถแค่สิบบาทเช่นกันนะคะ ลูกค้า V-Cross วันนี้ออกรถแค่สิบบาทเช่นกันนะคะ ลูกค้าได้เป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อแบบนี้ไปขับเลยนะคะสำหรับพี่ๆรุ่นไหนพี่ๆท่านไหนอยากดูรุ่นรูปรถเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถทักบ้านเขียวไปสอบถาม หรือว่าสามารถหารูปคันที่สนใจมาได้นะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวน้องแพมส่งรูปให้ชมเพิ่มเติมนะคะ Isuzu สี่ประตูสูงออโต้ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่ ต้องดูว่าลูกค้าอยากได้เป็นปีไหน จริงๆเรามีหลายรุ่นหลายปีมากนะคะ ลูกค้าหรือว่าถ้าลูกค้ามีไลน์เดี๋ยวทักบ้านเขียวมาดีกว่าเดี๋ยวส่งรูปให้ชมเพิ่มเติมนะคะเดี๋ยวส่งรูปให้ชมเพิ่มเติมนะคะ ถ้า Isuzu อ่า X Series ตอนนี้เกียร์ออโต้นะคะ มีทุกสีเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีเทาแลมโบ สีดำตอนนี้เหมือนของน่าจะหมดแต่กำลังหามาเติมให้นะคะ ลูกค้าสีดำช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาขายดีมากๆนะคะสำหรับ X Series สีดำขายดีมากๆแต่กำลังหาหาของมาเติมให้นะคะสำหรับ อ่า X Series สี่ประตูยกสูงนะคะ ร้านอยู่แถวไหนคะ ตอนนี้ไลฟ์สดอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ ลูกค้าร้านอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น ตอนนี้มีสองสาขานะคะ มีสองสาขา ถ้าสาขาใหญ่ของเราอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ อยู่เส้นถนนมิตรภาพเลยใจกลางเมืองขอนแก่นเลย มาไม่ถูกหาไม่เจอนะคะ สามารถทักบ้านเขียวมาสอบถาม location กันก่อนได้เลยนะคะ ที่ at ห้าสามตัวแล้วก็ บี หนึ่งตัวนะคะอ่าพี่ยืนยงดูเป็นเกียร์ธรรมดาหรือออโต้เอ่ย ถ้าเป็น X Series นะคะ X Series เกียร์ธรรมดาเริ่มต้นที่ หกถึงเจ็ด แสนนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเกียร์ออโต้ราคาเริ่มต้นที่ เจ็ดแสนนะคะ ขึ้นอยู่กับปีแล้วก็เลขไมล์ด้วยนะ ถ้าเอาหน้าใหม่สุด